ไวศยะเสียงปรบมือมาดังๆ
เอาเสียงมาเสียงมาดังๆเลยจ้า
เสียงให้กำลังใจวิวัฒน์ชัยเบอร์หนึ่งดังๆ
เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่เบอร์หนึ่งวิวัฒน์ชัยเด้อแม่พี่น้องศรีสะเกษเท่าแม่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่เลือกนายกอบจ
เปลี่ยนเมืองแน่อะเปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเมือง อ้าวกองเชียร์เบอร์หนึ่งดังๆอีกทีจ้า
เลือกเบอร์หนึ่งพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่โปรดเลือกวิวัฒน์ชัยเด้อแม่กาให้เบอร์หนึ่งเด้อแม่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่เลือกเบอร์หนึ่งพรรคเพื่
อ้าวโบกท้องเลยนะ เสียงเสียงฟังนี่ส่งเสียงมาด
อไทย ศรีสะเกัษโปรดเลือกเพื่อไทยเบอร์หนึ่งวิวัฒน์ชัยเป็นนายกอบจ
งๆ
วันนี้จึงมาเชิญชวนเลือกนายกอบจเลือกวิวัฒน์ชัยเบอร์หนึ่งโปรดเลือกพรรคเพื่อไทย
พี่น้องไผ่พร้อมแล้วสิเปลี่ยนไปเป็นเบอร์หนึ่งวิวัฒน์ชัยส่งเสียง
เปลี่ยนแน่ลองเปลี่ยนเบิ่งแน่ เบอร์หนึ่งวิวัฒน์ชัยเด้อแม่ขอโอกาสให้วิวัฒน์ชัยแน่แม่
ดั งๆ
กาให้เบอร์หนึ่งแน่แม่ให้ได้เป็นนายกอบจคนใหม่ให้ได้เป็นนายกอบจคนใหม่
เสียงเสียงอุทุมพรพิสัยดังๆหน่อยจ้า
เลือกเลยพรรคเพื่อไทยเบอร์หนึ่งวิวัฒน์ชัยขอมาพัฒนาศรีสะเกษบ้านเราก้าวหน้าศรีสะเกษบ้านเราก้าวหน้าโปรดเลือกเถิดนา เลือกเบอร์หนึ่งวิวัฒน์ชัยเพื่อไทย เปลี่ยนให้เป็นนายกคนใหม่ศรีสะเกษบ้านเรา
เสียงปรบมือสวดๆให้กำลังใจดังๆครับพี่น้องครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับเปลี่ยนบ่เปลี่ยน เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เปลี่ยนนี่หยังล่ะ เปลี่ยนหยังพี่น้อง เปลี่ยนหยังพี่น้อง เปลี่ยนนายกอบจไหม พี่น้องที่เคารพครับ กับผมนายวิวัฒน์ชัยโหตระไวศยะ ผู้สมัคร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ พรรคเพื่อไทยเบอร์หนึ่ง เมื่อนี้มาพบปะกับพี่น้องเพื่อมาบอกกล่าวพี่น้องให้พี่หัวน้องฮูว่าหนึ่งกุมภา พี่น้องจะต้องใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการไปเลือกตั้ง ในการมอบสิทธิ์มอบเสียงมอบคะแนนให้กับบุคคลที่จะเข้าไปทำงานบริหาร งบประมาณของจังหวัดศรีสะเกษเพื่อมาพัฒนาแก้ไขให้พี่น้องประชาชนคนศรีสะเกษ พี่น้องที่เคารพครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวให้พี่น้องหูก่อนเพราะในโซเชียลเขาถามว่าวิวัฒน์ชัยเป็นไผ่ วิวัฒน์ชัยก็เป็นวิวัฒน์ชัยตัวครับพี่น้องแม่นบ่ครับถ้าแม่นขอเสียงปรบมือด้วยครับ ผมวิวัฒน์ชัยโหตระไวศยะ อยู่ บ้านเลขที่หนึ่งแปดเก้าหมู่สิบห้าตำบลผู้เงินอำเภอกันทรลักษ์ อาชีพ เดิมที่ผมรับราชการครูครั้งแรกปีสองหนึ่ง อยู่อำเภอคูขัน เป็นครูอยู่สองปี ลาออกจากครู มาทำงานธนาคารกรุงเทพ อยู่ธนาคารกรุงเทพสิบหกปีพี่น้อง ตำแหน่งหลังสุดคือเป็น หัวหน้าฝ่ายสินเชื่อการเกษตรนั่นก็คือเจ้าหน้าที่ แอล โอ หลังจากนั้นแล้วก็ได้ลาออกจากธนาคาร มาลงเป็นสจอำเภอกันทรลักษ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้คะแนน สี่หมื่นสามพัน กว่าคะแนน เป็นสจอำเภอกันทรลักษ์ ปี สี่สิบ ได้รับเลือกเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ขณะนั้นมีนายณรงค์สิทธิ์เครือรัตน์ เจ้าของโตโยต้าเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ เมื่อครบวาระแล้ว ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้ลงสมัครผู้แทน ก็ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้อง ให้ผมได้เป็นผู้แทนปีสี่สี่ฮอดปีสี่หกพี่น้องครับ ตำแหน่งหลังสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือได้เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงคมนาคมภายใต้รัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสิน เมื่อนายเศรษฐาทวีสิน ทวีสินสิ้นสุดการเป็นนายกรัฐมนตรีตำแหน่งผมก็เบิดลงไปนำ อุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดของประเทศไทย เพิ่นก็ได้แต่งตั้งผมเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงคมนาคมอีกครั้งหนึ่ง เป็นได้อยู่เดือนเดียวพี่น้อง เพิ่นบอกว่าให้ลาออกมาลงสมัครนายกอบจศรีสะเกษ ก็ได้ลาออกเพื่อมาทำงานแทนพรรคเพื่อไทยเพื่อจะมาทำงานแทนสสพรรคเพื่อไทยเจ็ดคนอยู่จังหวัดศรีสะเกษเฮา เมื่อลาออกแล้วมาลงสมัคร สมัครแล้วพี่น้องครับ ปรากฏว่ามีการจับสลากกัน สามคนแรกจับได้เบอร์หยังบ่ฮู้แต่ผมคนที่สี่จับได้เบอร์หนึ่งนั่นแสดงว่าหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดวิวัฒน์ชัยเบอร์หนึ่งสีได้ที่หนึ่งแม่นบ่ครับพี่น้องครับ เมื่อได้เบอร์หนึ่งแล้วจึงมา หาพี่พ่อแม่พี่น้อง มาบอกกล่าวกับพี่น้องทั้งเบิดยี่สิบสองอำเภอสองร้อยสี่ตำบล สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดหมู่บ้านไปมาเบิดทุกอำเภอแล้วพี่น้องครับ อยากทำความเข้าใจกับพี่น้องไปมองใดผมก็เว้า ว่าอบจนี่คือหยัง ให้พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศโดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษเฮาได้รับทราบว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดหมายถึงอะไร ผมถือโอกาสนี้บอกพี่น้องเลยว่า องค์ อบจหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่เปรียบเสมือนเป็นรัฐบาลประจำจังหวัด ประเทศไทยมีเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ยกเว้นจังหวัดหนึ่งกทม เพราะว่าเขามีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเหลือเจ็ดสิบหกจังหวัดในประเทศไทยเขาให้มีจังหวัดละหนึ่งอบจ อบจจึงได้ทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน จังหวัดไผจังหวัดมั่น หากจังหวัดใดพัฒนาดีบริหารดีจังหวัดนั่นก็จะเลื่อนเร็วพี่น้องที่เคารพครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมายี่สิบสี่ปีนี้ เฮาได้มีการเลือกตั้งนายกอบจแล้วผลปรากฏว่าได้มองเบิ่งแล้วว่าจังหวัดศรีสะเกษบ่ท่านเจริญพ่อบ่ท่านเฮ็ดให้คนประชาชนคนทั้งประเทศหรือต่างประเทศได้ฮู้จักศรีสะเกษดีทั้งทั้งศรีสะเกษมี ทุกอย่างครบเบิดพี่น้องครับ ผมจึงได้มาอาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พี่น้องไม่เห็นตัวผมแล้วเบิ่งหน้าเบิ่งตาแล้วคือบ่คือนายกคนใหม่บ่ คือบ่ คือบ่ เออถ้าคือก็จะนำนโยบายมาเสนอพี่น้องให้พี่น้องได้ฮู้ก่อนที่นำเสนอนโยบายมาให้พี่น้องฮู้นั่นก็ต้องมาให้พี่น้องฮู้ก่อนว่าเมื่ออบจมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขหน้าที่หลักๆของอบจมีอย่างแน่ อันที่หนึ่ง หน้าที่หลักของอบจ คือดูแลบริการสาธารณะ นั่นหมายถึงว่าดูแลสาธารณูปโภค น้ำบ่ไหลไฟบ่สว่างถนนบ่สะดวกไฟฟ้าขยายเขตเพื่อการเกษตรบ่มีนะครับเป็นหน้าที่ของอบจจะต้องเข้าไปเสริมไปเติมอบตหรือเทศบาล หน้าที่อันที่สองกันนั่นก็คือ อบจต้องดูแลทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม จังหวัดเฮามีเพียบพร้อมเบิดมีภูเขาพนมดงรักมีต้นน้ำลำธารมีห้วยท่ามีห้วยสำล้านมี ห้วยขยุงมีอีกหลายๆห้วยซึ่งเป็นห้วยน้ำธรรมชาติจะให้พี่น้องประชาชนได้มีน้ำใช้ตลอดปี นี่แหละเป็นหน้าที่ของอบจต้องมาดูแลภูเขาทรัพยากรธรรมชาติมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารนี่เป็นหน้าที่อันที่สอง หน้าที่อันที่สามของอบจ คือดูแลสนับสนุนแหล่งท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวเขามีตั้งหลายหม่องเขามีวัดว่าอารามเขามีเกจิอาจารย์หลาย เพราะฉะนั้นเวลาเขามาทอดผ้าป่าเวลาเขามาทอดกฐินทอดแล้วประชาชนคนศรีสะเกษต้องแนะนำ คนที่มาทอดผ้าป่าคนที่มาทอดกฐินซึ่งเขาเอาเงินมาใส่ใจในจังหวัดเขาให้เขาหูว่าทอดกฐินแล้วทอดผ้าป่าแล้วจะไปเที่ยวหม่องไหน เช่น ผาหมออีแดง ผาหมออีแดงอบจ.ก็เอางบประมาณไปลงอยู่หันตั้งหลายต้องพัฒนาให้เขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดการใส่จ่ายเงินจากนักท่องเที่ยวช่องสะงำก็เช่นเดียวกันพี่น้องจึกลบครับพี่น้องเห็นบ่ครับช่องสะงำมีตลาดเมืองใหม่ ซึ่งเหมาะสมจะเป็นตลาดการค้าระหว่างชายแดนระหว่างไทยกับเขมรอบจ.เอางบประมาณไปลงหันตั้งสองร้อยกว่าล้าน มีครบบัดทุกอย่างสาธารณูปโภคแต่ผลปรากฏว่าขณะนี้ เกือบยี่สิบปีเดี๋ยวนี้กลายเป็นตลาดห้างแล้ว นี่คือเป็นหน้าที่ของอบจ.บ่แม่นว่าสร้างแล้วบ่บูรณะฟื้นฟูบ่ดูแลบ่บำรุงรักษา หน้าที่อันต่อมาพี่น้องที่เคารพครับ อบจ.มีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในจังหวัดร่วมกับจังหวัด คือเหตุจังไหนสิให้จังหวัดให้แต่ละอำเภอนะครับเข้มแข็งจังหวัดของเขามียี่สิบสองอำเภอแต่ละอำเภอจะต้อง มีความสงบเรียบร้อย หน้าที่อันสุดท้ายพี่น้องของอบจ.อบจ.จะต้องสนับสนุนส่งเสริมรพสตอสมและโรงเรียน เพราะว่าอสมขณะนี้ก็มาสังกัดอบจ.